ทางด้านคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านก็ออกมาพูดถึงเรื่องของเงิน Digital Wallet เฟส สาม นี่แหละก็คาดการณ์ว่าจะจ่ายเงินได้อยู่ในช่วงประมาณมีนาคมถึงเมษายนปีนี้นะคะเนื่องจากขณะนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาระบบซึ่งระบบเนี่ยน่าจะพร้อมทดสอบได้คือช่วงเดือนหน้าคือกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมซึ่งถ้ามีความพร้อมนะคะในไตรมาสสองเนี่ยก็จะเริ่มดำเนินการซึ่งก็กำลังทำงานให้เร็วที่สุดนะคะส่วนกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนแบบไม่มีสมาร์ทโฟนอันนี้ก็ยังยืนยันว่าจะมีการทำต่อแต่ก็ยังไม่ได้กำหนดนะคะต้องรอเรื่องของขั้นตอนทางกฎหมายให้ครบถ้วนก่อนส่วนเฟสสองที่ใกล้เข้ามาแล้วนะคะตอนนี้ท่านก็พูดถึงกรณีนี้ด้วยที่มีผู้ตกหล่นจำนวน สองหมื่น คนซึ่งอันนี้ยังสามารถดำเนินการได้อีกหรือเปล่านะคะคุณจุลพันธ์บอกว่าก็ไม่ได้ตัดสิทธิ์ซึ่งส่วนใหญ่ในกลุ่ม สองหมื่น เนี่ยคือเสียชีวิตไปราวๆ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนนะคะส่วนที่เหลือก็เป็นรายละเอียดอื่นๆซึ่งก็จะได้รับสิทธิ์นะคะก็ไม่ได้ก็ย้ำนะว่าไม่ได้จะตัดสิทธิ์ทุกคนที่ลงทะเบียนแล้วก็เข้าเกณฑ์เนี่ยได้รับสิทธิ์ครบทุกคนซึ่งตอนนี้กรมบัญชีกลางก็มีความพร้อมแล้วที่จะมีการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้าบัญชีนะคะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้แล้วก็วันนี้นะคะเริ่มตรวจสอบสิทธิ์ได้แล้วผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐ แล้วก็ถ้าผูกบัญชีเข้ากับพร้อมเพย์เนี่ยก็จะโอนเงินเข้าบัญชีได้อัตโนมัตินะคะย้ำว่าเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมแต่ว่าวันนี้เริ่มตรวจสอบสิทธิ์ได้แล้วนะคะเข้าไปในแอปพลิเคชันแล้วก็
อืม ครับ
กดดูว่าเราได้รับสิทธิ์ไหมนะคะซึ่งถ้าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้มีการโอนไม่สำเร็จเนี่ยก็จะมีการโอนซ้ำอีกสามรอบนะคะเชื่อว่าในสามเดือนเนี่ยก็จะแล้วเสร็จแต่ว่าถ้าสามเดือนนี้ยังมีการแก้ไขไม่เรียบร้อยอาจจะถือว่าเราสละสิทธิ์นะคะ
ครับ